Tell me why you use my name,
ตาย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  ตาย
why you use my name. น้องจะลืมไอ้ก็ไอ้มาลืมน้องหรอกน้องจะลืมไอ้ก็
ตาย
ว่าได้น้อยฮะ เธอชอบซูเปอร์สตาร์เราก็ต่างรู้ดีเธอชอบคนดูช้างกับมหามุนีแต่ฉันแค่คนธรรมดา
ตาย ตาย ตาย
แค่คนธรรมดา คงไม่มีปัญญาไปหามหามุนีฉันอธิษฐานวิงวอนเพียงให้เธอได้นอนฝันถึงฉันรูปไม่หล่อเหมือนยังโอมประกรณ์ลำ
ตายเก็บห้า
Pray อยู่เป็นประจำ with นักบุญเยรา Always be in your heart ยามที่คุณเววา Why you use my name, use my name, use my name?
อะไร อะไรตัวเฮียอะไร เนี่ยเอ้ย
Is that your fucking tattoo? เพื่อจะรอจะลองไป tattoo. Fucking use my name for the fame, for the fame. You act the kinda crazy, like I live you like your daddy. Fucking use my name.
ตายเหรอ
ใจเธอมีแต่เขา ก็ไม่ว่ากันเข็มขัดเขา80,000กินเล้งบอกไม่เขา5,000 But in fact ฉันก็เคยอยากกันนั้นเธอต้องฟังให้ดีน้องชายพี่อธิษฐานอุทิศวิญญาณฉันไปทีรักกันเอาไว้เถิดแม้ไม่ได้เกิดมาพร้อมกันคนเธอพี่80,000ให้ถูกอัดไม่2,000คนเขาแตกตื่นพี่ไปรับอยู่2 วัน I wish you the best, best while till the death, death XO till the death, death till the day we rest, rest. They don't know me yet, yeah. You can be the best, best. Call me fuck the rest, rest. Bullets to the chest, chest. I talk to young arm if I die this is your throne. Hold it on your own like you're holding the chrome. ผมนั้นไม่เป็นไรแค่รอให้คุณนะคอมาจะไปเดินเธอเธอท้องและใส่คนวัด All Star. Use my name, use my name. Is that your fucking tattoo? พิมพ์ในจิตวิญญาณทุกคนที่แทกู Be the same, be the same, be the same. Because I might be crazy, but I love you like your dad, yeah.
ฉันก็ได้แต่รอได้แต่รอรออย่างนี้ฉันพยายามเท่าไรเธอก็ยังมองว่าเขาดีฉันคงไม่เรียกร้องเพราะในใจฉันรู้ดีเธอชอบคนใจร้ายมัน ill slick แล้วก็ 2P We ill slick style I'm in ill slick town. Now my job is make myself in motherfucking ill slick proud. Gotta keep it real ไม่ว่าจะเพียวหรือว่าผสมผมรู้พี่ไม่เคยเกลียดผมเพราะผมคือพี่พี่คือผมยังชิลยังชิลมาเธอเข้ามาฟังเข้ามาฟังประทัง feel. Back when I was young มึงก็รู้กูฟัง ill now I look like don't bitches call me young ill.
เธอชอบซูเปอร์สตาร์เราก็ต่างรู้ดีฉันจะให้โอมพาไปหายังมหามุนีเพื่อว่าเธอชอบฉันขึ้นมา เธอชอบฉันขึ้นมา ขอแค่เพียงสักคราไปหามหามุนี
ฉันพยายามสอหาถ้อยคำเสกสรรถึงผมรูปไม่หล่อเหมือนแอนอิลเกรกสัน Pray อยู่เป็นประจำอยู่ที่วัดธาตุทอง คนที่คุณไม่อยากลอง คนที่คุณไม่อาจมอง
Homie, we the same, we the same, we the same. That's why I love you tattoo เปรียบในจิตวิญญาณทุกคนที่ tattoo We the same, we the same, we the same. Because I might be crazy, but I love you like your dad, yeah. Homie, we the same. Just big you and big me, just big two, fuck big three, just big you and big me.